สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับ ช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาวาดเป็น รูปพอดีมี สมาชิกมีเพื่อนๆ request มานะครับ ว่าอยากได้เป็นรูปชินจัง เดี๋ยวจะลองวาดให้ดูนะครับ รูปชินจัง อันดับแรกนะครับ เราจะวาดให้ เป็นหัวด้านบนโค้งๆนะครับ โค้งลงมา อย่างนี้นะครับ แล้วก็ต่อมาจะโค้งมาเป็นแก้มนะครับ แล้วก็จะ วาดตรงส่วนของหูนะครับ ก็จะโค้งๆเหมือนกัน ต่อมาก็จะเป็นส่วนของ ทรงผมนะครับ ทรงผมจะแหลมขึ้นมาแล้วก็จะ โค้งขึ้นมาด้านบนอย่างนี้นะครับ เป็นทรงผมเหมือนกับคนผมสั้น เดี๋ยวขอเพิ่มตรงนี้นิดนึง จะได้ ดูเข้มขึ้น ระบายสีผมไปเลยนะครับ เพราะชินจังผมสีดำนะครับ หมึกปากกาใกล้หมดแล้ว นี่ครับ คราวนี้ก็เป็นลูกตานะครับ ลูกตาของชินจังจะเป็น ตาดำกลมๆใหญ่ๆนะครับ แล้วมีสีขาวอยู่ตรงกลาง เป็นลักษณะคล้ายๆแววตานะครับ นี่ครับ แต่แววตาจะเป็นแบบ ขาวๆตรงกลางไปเลย พยายามวาดให้ขนาดใกล้เคียงกันนะครับ ชินจังบางครั้งก็จะมีเป็น ลักษณะเหมือนขอบตาบนด้วยนะครับ แล้วถึงจะเป็นคิ้ว คิ้วชินจังจะเป็นคิ้วเข้มๆหนาๆ แล้วก็ปากนะครับ ปากทำเป็นตัวโอเอียงๆ เท่านี้เราก็จะได้ส่วนหัวของชินจังแล้วครับ ต่อไปเราจะเอาชินจังทำท่ายังไงดี ชินจังทำท่าวิ่งแล้วกันนะครับ ชินจัง ก็จะเป็นตัว วาดเป็นคล้ายๆสี่เหลี่ยมลงมาได้เลยนะครับ ตัวของชินจัง แล้วชินจังจะเป็นเด็กที่ใส่เสื้อแขนยาวนะครับ ถ้ามีสีด้วยจะเป็นสีแดง วิ่ง ทำมือ2นิ้วด้วยแล้วกัน จะได้แบบมีท่าทางมีอะไรบ้าง จริงๆรูปชินจังเป็นรูปที่วาดไม่ยากนะครับ เพราะว่ารายละเอียดมีไม่ค่อยเยอะ ลงมาส่วนที่เป็นกางเกงนะครับ ชินจังจะใส่เป็นกางเกงขาสั้น แล้วก็ขาบานหน่อยนะครับ โอ้ขาเล็กไปนิดนึง เดี๋ยวขอแก้ไข นะครับ พอดีว่าขาที่วาดไปมันเล็ก ไป ในคลิปก่อนๆก็ได้พยายามบอกอยู่นะครับว่า ถ้าจะให้ดีเราใช้ดินสอวาด ร่างเส้นไปก่อนนะครับ เราถึงจะมาใช้ปากกา แต่อันนี้อยากจะให้เห็นชัดๆ ก็เลยใช้ปากกาก่อนนะครับ นี่ครับเป็นรูปชินจังเสร็จแล้ว ขออภัยตรงขาส่วนนี้นิดนึงที่วาดผิด เดี๋ยวคราวหน้าจะ วาดเป็นท่าทางใหม่ๆให้ดูนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ อย่าลืมติดตามชมช่องของเรานะครับ วาดการ์ตูนกันเถอะครับ สวัสดีครับ